สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะเห็ดที่ว่าเรานั่งทำหลังจากที่ไลฟ์สดตอนนั้นนะคะ อันนี้ได้มาหนึ่งกล่อง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่สำหรับอันนี้โอ้โหสวยมากค่ะ เราตัดเอาขาออกหมดเลยนะคะเด้อขาเห็ด เราเอาแต่ใบของเขาค่ะ เห็ดดำอันนี้เอาแต่ใบของเขา อันนี้ค่ะ เราตัดเสร็จแล้วจะสวยมากค่ะ ทำไมถึงบอกเอาขาเขาของเขาออก ขาของเขาจะอมน้ำแล้วเขาจะไม่สวยนะคะเด้อ ถ้าว่าเราเอามาตาก ถ้าว่าไม่แห้งทันมันก็จะเน่าจะเสียนั่นเองค่ะ เราก็เลยเอาแต่ใบของเขา สวยงามมากค่ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ยายสนทำละเอียดที่สุดเลยค่ะ ฉีกทุกดอก ฉีกทุกใบเลยค่ะ เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่ฉีกมันจะมีด้วงมีทากนั่นเองค่ะ อันนี้สวยๆเลยค่ะ อันนี้เอาเฉพาะใบค่ะ ขาของเขามันจะช้ำจะดำนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาเก็บลูกตื้อละนี่ต่อนะคะเด้อ อันนี้ก็เป็นวิตามินอย่างดี เดี๋ยวเราจะมาเก็บ อันนี้เก็บยากมากค่ะ เพื่อนบ้านตัดมาให้กิ่งนึงก็เลยจะมาเอาแช่ฟิตถนอมอาหารไว้กินนานนั่นเองค่ะ เราอยู่ข้างนอกหลายชั่วโมงแล้วค่ะ หนาวมากเลยวันนี้ ทั้งลมทั้งหนาวค่ะ เห็ดสามตะกร้าคัดแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ อันนั้นสีเหลือง อันนี้สีดำ มุสตาโตรวิเซียนี่ อันนี้เป็นมุสตาโตรวิเซียนี่ อันนั้นจะเป็นก้านตะระเด แต่สำหรับหมากไม้ก็เป็นตื้อละเนี่ย ตื้อละเนี่ย โอ้ย ออกเสียงยากมากค่ะ เดี๋ยวมาเก็บหมากไม้กันจ้ะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูนิดนึง ทำไมยายสนถึงตัดเอาเฉพาะใบ อันไหนที่ว่าคุณภาพเขายังดีเขาจะออกมาแบบนี้นะคะเด้อ จะเป็นขาแบบนี้ สีเทาๆแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้ที่ว่ายายสนตัดทิ้งนะคะ อันนี้ค่ะ เขาจะออกมาสีดำแบบนี้ เขาจะช้ำแล้วนะคะ เขาจะช้ำสำหรับพี่น้องคนไหนที่ว่าจะจะนำมารับประทานก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเขาอิ่มน้ำนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในดินเนาะค่ะเนาะ มันอิ่มน้ำ แต่ทีนี้เราจะมาผึ่งแดดผึ่งลมหรือว่าทำแห้ง มันจะเน่าเสียนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องอบเนาะค่ะเนาะ จะเอามาผึ่งลมไว้ ถ้าผึ่งลมไว้แล้วเขาจะแห้งเป็นสีแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้มันก็เสี่ยงค่ะ ทำไมมันถึงบอกว่ามันเสี่ยงก็นี่แหละค่ะ มันจะช้ำจะดำแบบนี้ อันนี้มันก็จะเน่าจะเสียนั่นเองค่ะ พอมันเน่ามันเสียเราก็นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ มันจะกินไม่ได้เห็นไหมคะ มันจะเน่าจะเสีย อันนี้มันช้ำมันนิ่มไปเลยนะคะ ยายสนถึงตัดเอาเฉพาะใบแบบนี้ พอตัดเอาเฉพาะใบแบบนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเห็นไหมคะ มันจะได้สวยงามมาก เรามาผึ่งแห้งมันก็ไม่เสี่ยงเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็จะไปทางเน่าเสียไปแล้วค่ะ อันนี้มันก็เป็นการไม่ดีแล้วค่ะ ถึงบอกว่ายายสนจะตัดเอาเฉพาะใบ เฉพาะดอกบานของเขาเด้อค่ะเด้อ เอาเฉพาะส่วนนี้ของเขา มันถึงได้มาลักษณะนี้ค่ะ ยายสนจะทำละเอียดมากค่ะ เราต้อง รู้ด้วยค่ะว่ามันจะจัดเก็บได้ไหม มันจะผึ่งได้ไหม ถ้าลมแบบนี้ก็อาจจะแห้งค่ะ ลมแบบนี้ก็อาจจะแห้ง ถ้าสำหรับคนไหนที่เอาเข้าเครื่องอบก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราจะผึ่งลมนั่นเองค่ะ ก็ได้สวยงามมาลักษณะนี้ค่ะ เป็นผลไม้ที่เก็บยากมาก นี่แหละค่ะ เพื่อนบ้านถึงตัดต้นออกมาให้ ยายสนจะเอาแบบไหนเอ่ย ตัดกิ่งเอามาแบบนี้แล้ว นี่ค่ะ ก็จะ เมื่อกี้ลองใช้ใบมีดดูแล้วไม่เข้าท่าจ้ะ เดี๋ยวลองใช้กรรไกรดู เอาใบมีดเลาะแล้วมัน ยากนิดนึง มันเป็นหมากไม้ลูกเล็กมาก แต่ทีนี้ขั้วนมันเหนียวจ้ะ พอมันแตกแล้วมันก็จะเป็นน้ำนั่นเองค่ะ ก็เลย ลองทดสอบเอากรรไกรดู อืม มันก็ได้ผลอยู่เนาะค่ะเนาะ ให้มันหล่นออกมาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึง หล่นใส่กะละมังจ้ะ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ เป็นหมากไม้ที่เก็บยากมาก ลองเอาอันนี้ดู กล้องก็จะล็อกไม่อยู่ ถ้าดึงอย่างกันเนี่ย นะมัน ถามว่าได้ไหมมันก็ มันแตกจ้ะ มันแตกเป็นน้ำไปเลย ก็เลยจะลองทดสอบดูเอามีดปาดเอาแบบนี้ จะได้ไหม มันเป็น อันนี้มันจะมีวิตามินสูงมากเลยค่ะเด้อ เดี๋ยวตัดเอากิ่งใหม่อีกมา ตัดทีละกิ่ง มันเป็นหนามหน่อยๆเลยจ้ะเด้อ อันนี้โกกะเลยซักเสร็จละกุมปิปาแลมปี ถ้ามาอ้อนนิกตัว อันนี้จะง่ายกว่าเด้อค่ะเด้อ เอาเป็นกรรไกรจะง่ายกว่าจ้ะ เป็นกรรไกรจะง่ายกว่า จ้ะ ถ้าเป็นกรรไกรจะง่ายกว่าใบมีดเนาะ อันนี้ถามว่าถ้าปลูกนะคะเด้อ ถ้าปลูกถ้าไม่มีต้นตัวผู้อยู่ข้างๆเขาจะไม่ติดลูก ถ้าซื้อต้นของเขามาปลูก ซื้อต้นตัวเมีย ก็ต้องเอาต้นตัวผู้มาด้วยค่ะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย อันนี้รู้สึกว่ากินแล้วมันจะนอนหลับดีจ้ะ เพราะว่ามันมีรสชาติมีวิตามินซีค่ะ เอาไว้ทำเต้าส่วนผสมกับบลูเบอร์รี่ แล้วก็ แคนเบอรี่ที่ลูกที่อยู่ในน้ำ แล้วก็ เป็นมันซิกาก็คือสตรอเบอรี่ คุณตาชอบทำเต้าส่วนให้กินนั่นเองค่ะ แล้วก็เอาลูกอันนี้ล่ะค่ะ ผสมไปไม่กี่ลูกนะคะ เพราะว่าเขาเปรี้ยวมาก ไม่งั้นก็ต้นเปรี้ยวก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ก็ได้มา ตัดได้แล้วค่ะหนึ่งกิ่งแล้วเราเอาอีกหนึ่งกิ่ง ตัดทีละกิ่ง กรรไกรรู้สึกจะง่ายกว่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตอนไปเก็บแบบไปอิเซนโปยมีไปเก็บในสวนของเขาโอ้โหเก็บยากมาก ต้นเขาสูง สูงถึงไหนถึงหนึ่งนั่นแหละค่ะ เขาก็ทำห้างร้านขึ้นไป เหมือนต้นผักหวานปีนไปเก็บผักหวานน่ะเขาทำห้างขึ้นแบบนั้นนะคะทำร้านขึ้นไปแล้วก็ ไปเก็บมาอยู่ใหม่ๆ คุณตาพายายสนไปเก็บแล้วทีนี้ ช่วงฤดูนี้แหละค่ะ มันหนาวหนาวกว่านี้อีกไปเก็บแล้วทีนี้ลูกมันแตกใส่มือนะคะ แล้วทีนี้โอ้โหหนาวจนมือแข็งเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง บางท่านบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะเด้อ อันนี้ก็มาแชร์ให้กันดูกันชมว่ามันเก็บยากเก็บง่าย มันมีประโยชน์อย่างไง มันมีวิตามินซีเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเปรี้ยวมาก เปรี้ยวรสชาติของเขาจะออกเหมือนนั่นแหละเขาเรียกอะไรตะละตะลิงปิง เออ ตะลิงปิง นึกออกแล้ว มันจะเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่มันหนามมันปักมือไปแล้ว ตอนนี้ <laughs> ปี้กี หนามปักมือเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาอีกสักกิ่งหนึ่งก่อนจะจบคลิปนะคะเนาะ น่ะอุ้ยน้ำลายเหี่ย ดูปุ้มนี้สิค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ ดูใกล้ๆ ดูชัดๆเนาะค่ะเนาะ บางบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็น ตื้อระนี่ ตื้อระนี่คือลูกเดียว ถ้าว่าหลายๆ อุ้ยลูกดกมาก ตื้อระเนีย ภาษาฟินิชเด้อค่ะเด้อ มันจะเป็นแบบนี้ ยังนั่งหนาวอยู่ข้างนอกมุมบ้านอยู่นี่เลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้ก็เราก็มาแชร์ให้กันดูกันชมเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับในการเป็นอยู่ที่นี่เราก็หากินตามฤดูกาลฤดูกาลนี้ก็ผลไม้บางอย่างก็จะผ่านไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีการเก็บเห็ดค่ะ ฤดูกาลการเก็บเห็ดยังหลงเหลืออยู่ทำไมถึงบอกว่าหลงเหลือ เพราะว่าเห็ดอยู่ที่นี่นะคะ มันเป็นเห็ดเมืองหนาว มันจะขึ้นไม่พร้อมกันค่ะเห็ดบางอย่างก็จะวายจะผ่านไปแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าแต่ทีนี้สำหรับเห็ดมันปู เห็ดมันปูดำเด้อค่ะ หรือว่าซุปเปโรวาเบโรนั้นมันจะขึ้นในช่วง พอฝนชุบๆเด้อค่ะเด้อในช่วงนี้เขาเริ่มเขาเริ่มเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เริ่มขึ้นแล้วทีนี้เขาเห็ดชนิดนี้เขาจะขึ้นช้ามาก ช้ามากถ้าเราเห็นดอกเล็กๆเขาเรียกว่าดอกเท่าปากปิงอะไรอย่างกันนี้ ไม่ใช่ว่าสามวันสี่วันไปดูได้เด้อค่ะเด้อเป็นครึ่งเดือนเป็นเดือนค่ะ มันถึงจะโตค่ะ อันนี้เห็ดโตช้ามากค่ะ โตช้ามาก แต่ทีนี้เราก็จะได้เก็บเห็ดชนิดนี้แหละค่ะ จนกว่าหิมะจะตกมาทับมาถมนั่นเองค่ะ บางทีหิมะตกลงมาหนึ่งอาทิตย์ หิมะละลายเราก็ไปเขี่ยเอาได้ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าแต่ว่าพอหิมะละลายถ้าว่ามันติดลบนะคะ ติดลบ ติดลบได้พอมันละลายได้คืนนึง อย่าเพิ่งไปเก็บขาเขาจะช้ำอยู่นะคะ ให้สามคืนสามคืนขึ้นไปสองคืนก็ยังไม่ดีเด้อค่ะเด้อพอสามคืนขึ้นไปเด้อค่ะ ขาที่เขานิ่มๆเขาโดนน้ำแข็งโดนไอ้ติดลบนะคะเนาะ พอมันติดลบแล้วทีนี้มันจะฟื้นตัวขาเขาจะเหลืองก่ำขึ้นมาอีกทันทีค่ะ นั่นแหละค่ะ เราถึงบอกว่าเวลามาหายายสนก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์มั่งก็เราก็มาแชร์ให้กันฟังกับประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะเด้อก็มาแชร์สิ่งแวดล้อมให้กันฟังโอเคค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้ารักทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าไรหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยป้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you so much. Kiitoksia.